Till it's cool.
เอ้ยจินเบทำไมนายมาแอบอะไรแถวนี้ล่ะ นั่น <laughs> โคตรปั่นเหมือนในอนิเมะเลยโอ้โหเอาล่ะครับทุกคนก่อนที่ผมจะเข้ามาเล่นใน Blox Fruits EP 3เนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์ข้างล่างให้ผมหน่อยนะครับนะแล้วก็กดแชร์กันด้วยครับตอนนี้มันมาถึงคลิปที่3ของ Blox Fruits แล้วมันช่างเหนื่อยยากอะไรขนาดนี้ในการที่จะฟาร์มอ่ะนะ นี่สินะคือเส้นทางของวัยรุ่น Blox Fruits EP 3 ทุกคน โชว์หมาอิเล็กโตรทำไมวะเนี่ย เราต้องไปที่เกาะเงือกนะนั่นคือจุดมุ่งหมายสำคัญของเราปักหมุดเพื่อไปยังเกาะเงือกแต่ก่อนเราจะไปเราขอไปล่ำลาคุณลุงประหยัด จันทร์อังคารก่อนแต่เขาล่ำลาเราแบบนี้เหรอเนี่ยมันไม่ใช่หรือเปล่าจากนั้นไม่นานเราก็เตรียมที่จะบินทะยานสู่เกาะเงือก เกาะเงือกจะมีอะไรบางอย่างที่เราไม่คาดคิดหรือเปล่าแต่เราก็ต้องลุ้นกันต่อไปมากันที่ท่าเรือเฮ้ยเจอคน spawn เราไม่ลืมที่จะต้อง set spawn เช่นเคยดูหน้าอย่างเหวอเหวอจะจัดอ่ะนี่มันลูฟี่หรือเปล่าเนี่ยไม่ บินกันไป ตอนนี้เรายังมีหมัดแมกมาอยู่ผลแมกมาทุกคนแล้วเราก็มาถึงเราก็เจอกับผลอะไรเนี่ยคนใช้ผลพระบุดดา ผลพระพุทธศาสนิกชนเราไม่ได้ใส่ใจอะไรรีบมารับ quest กันก่อนเลยคราวนี้ ท่านเนปจูนรอเราอยู่เทพเจ้าเนปจูนซึ่งเป็นราชาของเกาะนี้นั่นเอง
Oh, hell no!
ไปฟาร์มให้มันไม่หยุดยั้งเลยรีบฟาร์มเลย
Nope.
เราฟาร์มใกล้ซี่ที่มันโคตรจะเสี่ยงมากเลยเพราะเรามี player อีกคนนึงอยู่อีกด้านนะเราก็ฟาร์มจนทำ quest แรกผ่านกันไปอย่างเพลิดเพลินจากนั้นเราคิดได้ว่าเฮ้ยเรามีภารกิจหนึ่งที่มันสำคัญมากกว่านั้นนี่นั่นคือต้องไปสุ่มผลแสงมันแบบเป็นสายโลเกียที่ผมใฝ่ฝันมากเลยในตอนเริ่มเล่นตอนเนี้ยนะไม่นานเรามาเจอเกาะลิงน้อยสุดน่ารัก เฮ้ย FC เขามารอเราอยู่ตรงจุดนี้แล้วว่ะ
Nice. Till it's cool.
ไม่นานเรากดได้เลยแล้วเมื่อเราแบบตัดสินใจดีอย่างถี่ถ้วนแล้วเนี่ย <laughs> ช่วงเวลาหายนะก็มาถึง สังเกตที่ด้านล่างสีโอ้นี่มันผลไม้หรือละมุดเนี่ยโอ้ my god ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการเลย <laughs> มันเจ็บปวดใจ นี่คือผลสปริงที่ไม่มีใครต้องการแต่ว่าถ้าเล่นก็เล่นได้ทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่เวลานี้ไง จัด FC ก็บอกโคตรเค็มเลยพี่ <laughs> โคตรเค็มเค็มมากเราทำสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปควรจะทำนั่นคือกดวางมันลงซะ แกน่ะจบแล้วแหละ ทำลายมันซะ FC โอ้โหเขาใช้ผลไคโดกระหน่ำยิงมันไปโหถล่มโลกก็ว่าได้เลยนะเนี่ยในตอนนี้โอ้นี่มันโลกจะบึ้มเพราะเขานั่นเอง พอได้แล้วรู้สึกสงสารผลสปริงซะเหลือเกินเราไปกันที่วังน้ำวนเหมือนเดิมคราวนี้เนี่ยเราต้องเฮ้ยมีอะไรบางอย่างที่มันผิดปกติ <laughs> นั่นคือโปรหรือเปล่านั่นเขาฟาร์มอะไรแบบนั้นคนปกติเขาไม่น่าฟาร์มแบบนั้นนะทุกคนเอ้ยเราต้องกำจัดเขาให้ได้เขาไปแล้ว หลังจากที่เรามาถึงที่นี่เราก็อ้าว zapjack ไปกดพิมพ์ไทยโอ้โหเป็นไงล่ะไม่ทันขาดคำ เจอนางเงือกโลโลโนอาโซโลแบบว่าฆ่าเลย มากันที่เกาะทหารเรือเหมือนจะมีสัญญาณบางอย่างที่บ่งบอกว่าเฮ้ยผลแสงเนี่ยฉันมาขายแล้วว่ะ เราต้องมาหาพี่คนนี้เดินไปไหนแล้วกดร้านค้าเพื่อซุยเลย รีบเลย โอ้โหผลที่เราอยากได้ลองลงมาจากผลแสงก็มีเยอะเหมือนกันนะผลฟีนิกซ์เนี่ย ผลผีก็อยากได้ เฮ้ยผลแสงยังมีขายในสต็อกอยู่โอ้โห 650,000 เบลลี่ไหวอยู่ฉันยังไหว <laughs> ฉันยังไหวอยู่ ซื้อแล้วแต่ทำไมท่าถือมันแปลกประหลาดขนาดนี้เนี่ย มันไม่คุ้นเคยเอาซะเลยแต่ก็ดีอย่างนะเนี่ยผลแสงเนี่ยมันแบบว่ามีดาบมาให้มันเหมือนถือไม้ไอติมเลยถือซะแบบด้อยค่าเลย <laughs> เหมือนว่าที่นี่จะมีใครบางคนอยู่ด้วยอะนะ3ลายเลยลูกี้หน้าใหม่หรือเปล่าแต่ทำไมอันแรกสีดำๆมันแปลกประหลาดกว่าชาวบ้านเขาเนี่ย แต่ผมยังชอบคนที่3เนี่ยทุกคนดูดิดูหน้าเป็นมิตรมากเลย <laughs> หน้าเป็นมิตรจัดๆเราก็ไปต่อทุกคนเพื่อให้มันอินกับผลแสงเราต้องใส่ชุดคิซารุหรือว่าลิงลมของเรานั่นเองยังไงต่อเราได้เรือ VIP เรือของเอสหมัดเพลิงรีบไปกันเลยมันเร็วมากเลยเรือลำเนี่ยในโลกต่อไปผมคิดว่าโคตรสำคัญน่าดูเลยนะโลก2โลก3เนี่ยผมคิดว่ามันโคตรจำเป็นแน่นอน เห็นก็บอกว่าเกาะมันไกลจัดๆเราเข้าไปในวังน้ำวนทุกคนเพื่อที่ไปฟาร์มอย่างเมามัน <laughs> เรารีบไปฟาร์มเลเวล400เฮ้ยไหวหรือเปล่าเนี่ยตัวที่2ไหวหรือเปล่านายไหวไหมนายไหวไหม <laughs> ไม่ไหวหรือเปล่าเนี่ยดูจากเลือดแล้วเนี่ยสู้ชีวิตมากเลย <laughs> นี่คือตัวอย่างของคนที่สู้ชีวิตแต่ ชีวิตสู้กลับมาทุกคนสู้กันต่อไปเพื่อไปเวล500เอ้ยจินเบทำไมนายมาแอบอะไรแถวนี้ล่ะจินเบเขามาแอบแถวนี้เราก็มากดซื้อกังฟู Fighting Water ซึ่งมันเป็นหมัดเงือกสุดโหดโหมันโหดมากเลยทุกคนผมว่ามันดีโอ้โหหลังจากที่เราฟาร์มเนี่ยมันกลายเป็นบาร์โค้ดเลยเนี่ย เราบินไปก่อนแล้วกันทุกคนเราต้องไปเกาะลอยฟ้ามาถึงกันแล้วเรามารับ quest กับพี่สุดเท่คนนี้กันก่อนเลยแล้วกันชื่ออะไรก็ไม่รู้ เรามาตีตัวเวลแรกๆก่อนเลยซึ่งเป็นลูกกระจอกของไอ้พวกแบบว่าก็อดเอเนลนะเราจะไหวหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหกลัวซะเหลือเกิน เราเจอผู้คน ดูเหมือนว่าเขากำลังจะฟาร์มเวลกันอยู่แล้วก็จะไปเกรียนเขาหรือเปล่าหรือเขาเกรียนเรากันแน่ PVP ที่อย่างนี้โอ้โหแบบใครจะชนะครับเนี่ยสุดท้ายเราก็ชนะเขาแล้วจนมาฟาร์ม NPC เราจะเห็น อะไรบางอย่างเขาคนนั้นคือใครกันเนี่ยผ้าคลุม โดฟามิงโก้เหมือนเราเลย <laughs> เราก็แบบทักทายแบบเป็นวัยรุ่น Roblox ไงเราก็แบบว่า ทักทายเขาสักหน่อยนะ step ของวัยรุ่น Blox Fruits เนี่ยมันก็แบบนี้แหละใส่ skill กันไปแบบไม่ยั้งมือโอ้โห ไปไกลแล้วหรือเปล่าโอ้โหไม่ใช่โอ้ จนเราซุยเขาได้โอ้โหศพที่สองอย่างเทพ ใช่หรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าไอตัวนี้มันก็จะเดือดหน่อยๆทุกคนมันแบบว่าซุยเราเกือบปางตายเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าตอนแรกเราจะ step ดีก็ตามทีดูสิเลือดเหลือครึ่งหลอดเลยเนี่ยเกือบจะครึ่งแล้ว มันลดยิ่งกว่าก๊อกน้ำซันว่าเลยอีกทุกคน <laughs> ไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวเลยมันไม่ใช่ ต่างใส่ skill กันไปเราต้องฆ่ามันให้ได้เพื่อที่จะเอาแผ่นหลังของเขาอะนะ ผมสนใจด้านหลังเขามากเลยของก็อดเอเนลเนี่ยบอกได้เลยว่ามัน drop ยากเอามากๆเลยบางคนต้องฟาร์มมากกว่า 3-4 ครั้งเลยอะ quest กันต่อไปคราวนี้เราต้องไปซุยกับ ไซบอร์กนั่นก็คือแฟรงกี้นั่นเองแต่มันท่ามัน ไม่อยากจะพูดเลยเนี่ยแฟรงกี้นายกินโคล่ามากไปหรือเปล่าทำมาเราขมคอนะเนี่ยโอ้โหเราก็ปล่อย skill ไปทุกคน ปล่อยอย่างไม่ยอช้ำนั่น <laughs> โคตรปั่นเหมือนในอนิเมะเลยโอ้โห มันเห็นภาพเลยทุกคนกินโคล่ามากไปไงเกินพิกัดพลังสุดเทพแต่ว่าแฟรงกี้เขาก็โหดจริงนะดูดิดูสภาพร่างกายเราไม่ไหวไงเราเนี่ยเป็นวัยรุ่นมะนาวเปรี้ยว <laughs> ดูเหมือนว่าเราฟาร์มก่อนนี้จนมีเงิน3ล้านเบลลี่เกือบ4ล้านเลยนะเนี่ย4ล้านเบลลี่แล้วเอาล่ะเราฆ่าไซบอกได้แล้ว ทั้งที่เราอ้าว เราก็ ซุยโดนซุยเฉยเลย ซุยแบบงงๆสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปของ zapjack เนี่ยอยากให้ทำต่อไปเพียงกดไลค์ sub แชร์กระดิ่งให้ผมด้วยล่ะ